ส่วนเรื่องของข่าวสารแรกวันนี้นะคะ ไปดูเรื่องของที่หลายคนวิตกกังวลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ในกลุ่มของสุภาพสตรีหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวคราวค่ะว่ามีสุภาพสตรีคนหนึ่งเสียชีวิตหลังจากฉีดโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็พบว่าข้อมูลของเธอเนี่ยก็มีการรับประทานยาคุมกำเนิด แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย ล่าสุดวันนี้ทางด้านของราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์ออกมาประกาศชัดแล้วนะคะว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ คนฉีดไม่ต้องหยุดการทานยาคุมกำเนิดนะคะ เนื่องจากไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใดค่ะ โดยวันนี้นะคะ ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยได้ประกาศราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยที่ ศูนย์เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และการใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนค่ะว่าในประเทศไทยการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ได้รับความนิยมมากที่สุดเนื่องจากมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการตั้งครรภ์และมีผลข้างเคียงน้อยมากค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดได้รับการวิจัยและพัฒนาด้านความปลอดภัยมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งทางด้านราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยมีข้อแนะนำเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนดังนี้ค่ะก็คือ หนึ่ง ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนที่มีเอสโตรเจนเป็นส่วนประกอบนะคะ ได้แก่ยาเม็ด ยาฉีดคุมกำเนิด แล้วก็แผ่นยาปิดผิวหนังคุมกำเนิดมีผลเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดอุดตันได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ใช้ วิธีการดังกล่าวนะคะ อย่างไรก็ตามภาวะดังกล่าวพบได้น้อยมากในสตรีไทย และก็ยังพบได้น้อยกว่าในสตรีตั้งครรภ์ซึ่งมีระดับเอสโตรเจนสูงมากตามธรรมชาติและ สอง ข้อมูลณปัจจุบันซึ่งรวบรวมจากการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดในสตรีทั่วโลก และในประเทศไทยซึ่งมีผู้ที่ใช้ยาคุมชนิดฮอร์โมนอยู่ด้วยเป็นจำนวนมากไม่พบว่ามีการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดหลอดเลือดดำอุดตันแต่อย่างใด สาม ผู้ที่ใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนทุกชนิดสามารถรับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ โดยไม่จำเป็นจะต้องหยุดการใช้ยาดังกล่าวและก็หากมีความกังวลใจและก็ต้องการหยุดการใช้ยาคุมชนิดฮอร์โมน ควรใช้วิธีการคุมกำเนิดอื่นๆมาทดแทนค่ะ เพื่อป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ นี่คือการออกมาเอ่อออกแถลงการณ์ของราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์เกี่ยวกับกรณีของสตรีนะคะที่เสียชีวิตลงในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะ